จิตปล่อยวาง จิตปล่อยวาง และคันจมูก แท็กซิว และเราก็จิตปล่อยวาง อะไรอีก ใครเพื่อนเก่า อาจารย์อูเกวการประลองเราสิ้นสุดไปเมื่อห้าร้อยปีก่อน
ตอนนี้ข้าขอกลับมาล้างตา
หายไปซะนาน <laughs> พลังยุทธผู้กล้า เย้
ตั้งห้าร้อยปีที่ติดอยู่ในปรภพมันก็ต้องมีดีกันบ้าง ข้าสู่พลังวรยุทธ์จากทุกๆอาจารย์ที่นี่
ไม่
ใช่และข้าจะสูบวรยุทธ์ของเจ้าด้วย
เมื่อไหร่เจ้าจะได้สติและโมบโลภมากเจ้ายิ่งขาดแคลน เย้
ด้วยพลังยุทธเจ้าข้าจะได้หวนคืนกลับสู่โลกมนุษย์เสียที และคราวนี้จะไม่มีเจ้าอยู่ขวางทางข้า
ฟ้าลิขิตให้ข้าขวางเจ้าเสียที่ไหน คนจะลุยเจ้าข้าเลือกเอาไว้แล้ว
ข้าจะหาตัวมัน และข้าจะสู้พลังยุทธของมันด้วย